กองทัพน้องส้มมาแล้วนะครับ นี่นะครับทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังผมนี้คือ Mitsubishi ตัว Athlete นะครับ รุ่นชนกับป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับ มีมาให้เลือกทั้งหมด 4 คันนะครับ มาดูกันว่า คันแรกที่ลุ้นที่สุดคือเรื่องของเลขไมล์นะครับ มาดูจอดคันนี้นะครับ ไล่เลี้ยงไปเลย คันนี้ไมล์100 โล คันที่ 2 ก็ต้องไมล์200 โล คันที่ 3 ล่ะ ไมล์300 โล มาสุดคันที่ 4 ไมล์400 กิโล ทั้ง 4 คันนี้นะครับ ไล่เลย ไมล์100 โล 200 โล 300 โล 400 โล แล้วเฮียหมูเหมือนเดิมนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้ทุกคัน แท้ทุกคัน warranty ศูนย์อยู่ครบครบแล้วทุกคันตอกย้ำกันไปอีกว่า สีเดิมทุกชิ้นไม่มีเก็บสี ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนไม่มีเก็บสีแน่นอน1,000,000%นะครับ ใครต้องการรถรุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่าซื้อตอนนี้คุ้มสุดๆ ป้ายแดงราคาอยู่ที่1,200,000กว่าบาทนะครับ วันนี้เฮียหมูขายแค่ 849,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครมาก่อนต้องเอาคันนี้ไป เพราะเลขไมล์100 โล คนที่ 2 200 โล 300 โล 400 โล แต่ก็นะครับไมล์มันก็ยังหลักร้อยอยู่ทุกคันนะครับ บอกเลยว่าสวยจัด เฮียหมูบอกเองบอกเลยนะครับ เข้ามาทดลองขับนะครับ ตัว Athlete ออปชั่นเยอะกว่า Ultra แน่นอนนะครับ เป็นตัวตกแต่ง ถ้าเทียบโตต้าก็ต้องเป็นตัว Rocco แหละครับ เลขไมล์น้อยๆ แบบนี้นะครับ มีเข้ามาให้เลือกแล้วนะครับ ส่วนออปชั่นถ้าจะให้อธิบายให้หมด คุณต้องมาลองสัมผัสตัวจริง ๆ ที่ SC Used Car อำเภอ พนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราหรือจะโทรมาสอบถามก่อนที่เบอร์ 0823725566 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส้มๆ แบบนี้เฮียหมูจัดให้ครับ